สวัสดีค่ะ มา มื้อนี้บ่แม่นกาแฟเด้อค่ะ <laughs> อากาศร้อนๆ น้ำแข็งใสยายติ๋วค่ะ มา มานะคะยายติ๋วกินขนมปังนะคะ นี่ค่ะ นมเยิ้มๆเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยมาจากมาเย็นๆน้ำกันค่ะ <laughs> ผมยายติ๋วยาวเร็ววะ ยาวละก็จะได้ไปตัดอีกละ
มานี่มานี่มานี่ ไปกับป้าไหม ไปซื้อกับข้าวกับป้าไหมหนูจะได้ซื้อของกินหนูด้วย
อืม
ตอนเย็น ไปซื้อหน้าโรงจำนำ
ชื่นใจจ้ะ
ไปซื้อกับข้าวมากินอยู่แล้วก็ซื้อกับข้าวกิน
บ่มีน้ำเชื่อมนะจ๊ะของยายติ๋วจะ
ไม่มีอะไรทำ
จะเป็นเฮลูบอยแท้จ้ะ
บอกมา
กับนมข้นนะคะ
ไปกับป้าไปกับป้า อุ้ย โบไว้แล้ว ยุงกัดใช่ไหม ไปยืนอยู่ข้างบน
แต่ก่อนกะ พอขายได้จ้ะ มื้อหนึ่งกะ
ไม่เบื่อ
เอาว่าเป็น เรื่องมื้อขายดีกะนมสามป๋องก็เคยเบิดจ้ะเฮโลบอยสีแดงนี่
ค่ะ
สีอื่นบ่ไรสีแดงนี่มื้อละสองขวดจ้ะ แต่พอมาช่วงนี้มานี่ เศรษฐกิจย่ำแย่จ้ะ ป๋องหนึ่งสามมื้อก็บ่เบิดจ้า มื้อละร้อยร้อยกว่า ยายติ๋วขายบ่แพงนะจ้าถ้วยสิบบาท สิบห้าบาทยี่สิบบาทจ้ะ เพิ่มไส้ได้อีกอย่างละห้าบาทจ้ะ
เอารองเท้าออกมา ไม่ต้องไปยุ่งออกมาเลยมาเร็ว
ยายติ๋วก็จะบ่ได้บ่บ่บ่กินหวานหลายก็เลย ก็เลยใส่เฮโลบอยหน่อยจ้ะ ก็บ่หน่อยปานใดนะคะเห็นไหมทางนี้ตักกินกับสีสันเนาะทางนี้มันก็จะเป็นนมขาวๆนมจ้ะ นั่นแหละสีสัน <laughs> น้ำแข็งกับเครื่องปั้นของยายติ๋วกับแบบละเอียดมากนะคะ เป็นเกล็ดหิมะค่ะ ถ้าน้ำแข็งใสนี่ทั้งเกล็ดใหญ่นี่จะไม่อร่อยนะคะ จ้ะนี่ เกล็ดน้อยจะอร่อยค่ะ
อ้าว
เออไม่ได้เข้ากล้องหรอก <laughs>
เห็นกล่องก็ได้เนาะแลแต่แลแต่แต่แต่นั่นเลยเนาะ
อยาก ร้านอยากเข้ากล้องนำ ว่าเป็นหยังค่ะร้านบ้านนี้กินได้ <laughs> อย่าวิ่งถ้าวิ่งแล้วสำลักจะไม่ได้กิน อ่าหมดแล้วก็มาเอาอีกจ้ะ ได้ อืม <laughs> น้องพาวจ้ะ <laughs> มามาสวัสดีป้าป้านานาอาอาด้วยในคลิปยายด้วย นะอ่า อ่า <laughs> โอ้มือนี่ขาวดำด้วยยายกับหลานสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน
แดง
สวัสดีสิคะ เร็วๆ
อืม
เอา
ทนไม่ได้
ไม่ต้องขึ้นยืนเลยแล้วหนูก็จะได้ออกไปสวัสดีค่ะ
แบบ
ขอบคุณนะคะที่มาติดตามช่องของหนูค่ะอ่ะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวยายจะนั่นเดี๋ยวยายจะป้อนเออหนูกินอยู่ตรงนั้นแหละ กินกับยายได้ไม่เป็นไร อันนี้ยายออกคลิปคนเดียว แค่เอาหนูมาแวบๆได้ไม่เป็นไร <laughs> อืม ยายติ๋วเป็นนางเอกต้องเอาร้านมาเป็นประกอบถ้าอยากออกน้ำจ้ะ เอาเอามาเป็นนางเอกน้ำยายบ่ได้ <laughs>
พ่อของยี่สิบวันนี้ขาวดำเหมือนกันเลย
อืมอ่ะ จ้ะ มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆอร่อยอร่อย จ้ะ อร่อยอร่อยอย่าอย่าอย่าจะเอามาเมืองกันนั่น เมืองเวลาจ้ะ เอามายั่วๆแฟนคลับน้ำเอา <laughs> ครั้งนี้ยิ่งเป็นตาแซ่บเลยนี่เนอะ <laughs> มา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  อืม กินด้วยกันกินด้วยกัน อืมบ่มากินเป็นแต่กาแฟโซ่กาแฟได้ยายอ่าลูกอ่ะเร็วๆอืม
ยาใส่ข้าวปรุงอะไรอ่ะทำไมมันนุ่ม
อืมขนมปัง ยายชอบกินขนมปัง อืม จะหันทางนี้ให้ดูจ้ะมันจะได้สวยเนาะ <laughs> นี่
ป้าดูสิเมื่อกี้มาอยู่มันหวานหนู
อืม ยายติ๋วก็จะพังข้างนม <laughs> น้ำแข็งใสยายติ๋วไม่มีน้ำเชื่อมนะคะ สูตรยายติ๋ว เฮโรบอยล้วนๆ
ไม่มีถุงนิดเดียวไม่เป็นไร
แก้ห้อนจะแก้ห้อน
ไม่มีถุงนิดเดียว หรือว่าหาย
บ่แม่นเพิ่งขายขายตั้งแต่รุ่นใสมือแล้วค่ะยายติ๋ว ขายเป็นโต๊ะแล้วก็ตอกตะปูเอายาง เอายางนอกรถมาตอกใส่เป็นมือจับใส่จ้ะ ขายแต่เป็นสาว อ่ะลูกอ่ะ แล้วก็มา มาเป็นรอยแบบนี้ลูกซื้ออันหมุนให้หมุนมือให้ อืมบัดนี้ใบมันบ่มีขาย มัน <laughs> มันล้าสมัย ก็เลยบัดนี้มันเครื่องไฟฟ้าเด้อจ้ะนี่ <laughs> เออเปลี่ยนมาสามแบบละแต่ขายน้ำแข็งใสมานี่จ้ะ สมัยก่อนน้ำแข็งบ้านยายติ๋วสะอาดนะคะที่ใส่มือหรือใส่อันเนี้ยหมุน น้ำแข็งทำเองจ้ะยายติ๋วบ่ซื้อ ยายติ๋วจะมีตู้เย็นสองอันยายติ๋วจะทำวันละสิบสองก้อนจ้ะ ส่วนมีตู้ไอติมขายไอติมนี่แห้งเฮ็ดสำบายจ้ะ ซื้อ ขันสแตนเลสมาทำเอง ใส่เอง สะอาด สะอาดกว่าน้ำแข็งเป็นมือที่เราไปซื้อ ระวังสายไฟนะลูก จ้ะ ยายติ๋วก็จะขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ จ้ะมากินน้ำแข็งใสโชว์มือนี่ไม่ใช่กาแฟนะคะน้ำแข็งใสจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนปัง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 ค่ะ